สวัสดีคนราศีกรกฎทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับสู่ Messagetarotbyta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีคนราศีกรกฎทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ เรามาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ คุณเหมือนคุณคิดทบทวนอะไรบางอย่างอยู่นะ เรื่องการย้ายงาน การเปลี่ยนตำแหน่ง การไปต่างประเทศ หรือคุณอาจจะคิด แล้วก็ผิดหวังไปก่อนอะ คุณรู้สึกว่า เนี่ย ฉันไปไม่ได้หรอก ฉันไม่มีความสามารถมากพอ หรือฉันออกจากงานที่นี่ไม่ได้หรอก ฉันหางานที่ดีกว่านี้ไม่ได้หรอก อะไรเงี้ยค่ะ ห้าดาบอะ มันคือการที่คุณเถียงกับตัวเองไหม หรือคุณอยู่ในจุดที่แบบ สมมติคุณทำงานใช่ไหม แล้วมันพยายามมาตลอดอะ พยายามบอกตัวเองว่า เออ มีงานทำก็ดีกว่าไม่มีนะ แต่รอบๆอะ โคตร toxic เลย แล้วคุณก็ฝืนอยู่ตรงนั้นอะ จนคุณโดนกัดกินอะ ด้วยพิษ ทุกวันทุกวัน ถ้าไม่ได้หมายความว่าคุณทะเลาะกับตัวเองนะ แสดงว่าคุณอาจจะอยู่ในรอบข้างที่แบบ มีคนดูถูกคุณไหม หรือทำให้คุณรู้สึกไม่เคยดีพอเลย ทำให้คุณรู้สึกไม่โอเคอะค่ะ คุณออกมาได้นะ ถ้าจุดที่คุณรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นอะ แล้ว มัน ไม่มีความสุข มันไม่ได้สร้าง หรือเพิ่มศักยภาพในตัวของคุณมากพอ หรือคุณโดนกดไว้อะ นั่นอาจจะไม่ใช่ที่ของคุณแล้วก็ได้ หรืออีกเรื่องนึงก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าไม่ใช่เรื่องงานอะ คุณอาจจะรู้สึกผิดหวัง อาจจะทะเลาะกับใครบางคนก็ได้นะคะ แล้วก็พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองอยู่ พยายามเออไม่เป็นไรหรอก เวลาที่คุณรู้สึกแย่อะ สิ่งส่วนใหญ่คนหลายๆคนจะแบบ ไม่กล้าที่จะรู้สึกแย่ เพราะ อาจจะรู้สึกว่า มันเป็นความรู้สึกเชิงลบอะค่ะ แต่มันผิดกันเลยนะ ถ้าคุณโอบกอดหรือว่ายอมรับอะค่ะ แล้ว หัดที่จะรู้สึกไปเลยอะ เออว่าตอนนี้ก็ไม่ไหวแล้วอะ ไม่ชอบอะ อะไรอย่างเงี้ย นั่นคือคุณกำลังยอมรับตัวเองอะ แล้วการยอมรับตัวเองมันคือคลื่นที่มันสูงกว่าการที่แบบ อยากให้ความรู้สึกนี้มันออกไปจากตัวฉันเร็วๆอะ อันนั้นนะคะ มันคือการที่แบบ มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ ฉันไม่อยากคิดแบบนี้เลย เอาออกไปไกลๆ มันก็อยู่ตรงนั้นนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณยอมรับนะ เออ รู้สึกไปเลย มันจบอะ อืม ช่วงนี้คุณอาจจะพยายามนะ พยายาม ใช้ชีวิตอะนะคะ อาจจะมีคนรอบๆข้างคุณที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังอะ ก็ได้นะ ขอดูภาพรวมหน่อยค่ะ เรื่องไม่คาดคิดของคนราศีกรกฎในเดือนมีนาคมค่ะ โอ้ คุณเครียดจังเลยอะ อืม ต้องบอกก่อนว่ามันมี The Lover ขึ้นมา ไม่ระบุนะคะว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนอะ แต่สิ่งเนี้ย มันจะทำให้คุณเครียดมากเลยอะ เช่น คุณอาจจะพยายามทำเต็มที่แล้วนะ ในทุกๆความสัมพันธ์ที่คุณพยายามอยู่อะ แล้วมันกลายเป็นว่า คุณก็รู้สึกว่าไม่เติมเต็มอยู่ดี คุณรู้สึกทุกข์มากกว่าเดิม เพราะคุณรักคนอื่นมากกว่าตัวเอง เพราะคุณให้เวลากับคนอื่น จนคุณไม่มีเวลาให้กับตัวเอง เจ็ดเจ็ด เขาบอกว่า ไม่มีใครที่ จะช่วยคุณได้นอกจาก การที่คุณปลดปล่อยตัวเองออกมา อะไร ที่เป็น The Devil อะไรที่เป็นห้าเหรียญนะคะ คุณมอง ออกหรือยังอะ เช่น คุณช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งตลอดเลย ด้วยความรัก แต่มันกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่คุณช่วยเหลือไปอะ มันทำให้คุณทุกข์อะ หรืออาจจะมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ย ทำไมมันต้องเป็นฉันน่ะ ทำไม ฉันต้องทำอะ แต่คุณก็เลือกที่จะไม่ปฏิเสธ คุณไม่กล้าปฏิเสธ คุณจึงเหนื่อย หรือมันอาจจะเป็นไปได้นะคะ ถ้าสมมุติคุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ อ่า มัน toxic อะ รอบๆอะ ในเดือนมีนาคมอาจจะเป็นไปได้ว่า อาจจะมีใครสักคนนึง มาขอยืมเงินคุณก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องชัดเจนก่อน ไม่ให้ยืมคือไม่ให้ยืม ปฏิเสธยังไงล่ะ ก็บอกไปเลยว่า เฮ้ย ครอบครัวฉันมีคติประจำใจไม่ให้ยืมเงินกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีข้ออ้างตั้งเป็นล้านทุกคน เดี๋ยวจะเสียเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีคนมายืมเงินนะ มันจะมีความกังวล ความคิดที่มันวนไปวนมา อ่ะ สมมุติ สมมุติก่อน คุณจะหาเงินไปให้ใครสักคนหนึ่งที่ คุณรักอะ แล้วคุณก็พยายามทำงานหนักมากเลย เพื่อไปเติมเต็มเขาอะ คำถามก็คือว่า แล้วมันเติมเต็มคุณจริงๆเปล่า ไหนตาขอขยายหน่อยสิ The Devil คืออะไร ควีนถือถ้วยอะ ห้าเหรียญอะ คนเนี้ย ในกรณีแรกอาจจะเป็นคนที่คุณคิดถึงเนี่ย คนคนนี้ก็ทำให้คุณเครียด อาจจะเป็นแม่ของคุณก็ได้นะคะ หรือมีคนเป็นคนลักษณะแบบเนี้ย อารมณ์ เหวี่ยงอะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้คนคนนี้นะคะ แล้วก็แบบ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มายืมเงินคุณก็ได้ หรือทำให้คุณรู้สึกเครียดอะ เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาเราเครียดอะ เราจะเครียดกับคนที่เรารักใช่ไหม ซะส่วนใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่รักเราจะไม่สนใจ คุณต้องต่อสู้กับความรู้สึกเนี้ยค่ะ ให้ได้ แล้วมาดูซิว่าได้ไหม ตาเปิดให้นะ ไอ้ The Devil กับห้าเหรียญน่ะ เห็นไหม ได้ คนในครอบครัวคุณแน่เลยที่จะทำให้คุณรู้สึก เครียดอ่ะ เนี่ย มีสิบเหรียญออกมา อาจจะเป็นเรื่องเงินนะคะ อาจจะเป็นต้องเอาเงินไปจ่ายให้ลูกค่าเทอม เอาเงินไปจ่ายให้น้อง ให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ย แล้วตาก็ต้องบอกตรงๆว่า คุณมีนะ เวลาที่คุณเครียดว่าคุณจ่ายเงินไปอ่ะ แสดงว่าคุณกำลังบอกกับ จักรวาลหรือเบื้องบนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ฉันไม่วางใจว่าฉันจะมีเงินก้อนนี้เข้ามาอีกอ่ะ อันนี้ต้องระวังนะคะ เงินมาไม่มีที่สิ้นสุดอยู่แล้ว คุณจะปลดล็อกได้นะ คุณจะแบบแปดถ้วยอ่ะ โอเค ทำอะไรไม่ได้ จะไปเครียดทำไม ก็หยุดก่อน ไปดีกว่า ไปทำอย่างอื่น มีทางตั้งเยอะแยะ แต่ถ้าคุณ ไม่เห็น The Devil อ่ะ มันจะเป็นยังไงรู้ปะ คุณจะอยู่ตรงนั้นอ่ะ คิดอยู่แต่เรื่องนั้น แล้วคุณก็เครียด ขาดแคลน คำว่าขาดแคลนคือ ฉันอยากได้เงิน ฉันจะไปหาเงิน ฉันจะวิ่งตลอด แล้วเวลาเราวิ่งอะค่ะ เรา มันแปลว่าเราไม่มี มันแปลว่าเราไม่ดีพอด้วย แล้วมันแปลว่าเราไม่มี ถ้าเราไม่มีแล้วกฎแรงดึงดูดก็จะไม่ทำงาน แต่ว่าถ้าใจเรามีเนี่ย เรื่องนี้ทำไม่ได้ เออ ทำไม่ ไม่ work ก็เปลี่ยนเรื่องอื่น แต่อย่าไปเครียดอะค่ะ คำว่าอย่าไปเครียดก็ยากอีก เอาง่ายๆก็คือว่า แค่คุณมีตัวรู้เนี่ย อยู่ในตัวเองอะ คุณจับได้ว่าไอ้ความคิดนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร คุณจะปลดล็อกมันได้ ไม่ต้องห่วงเลยทุกคน นั่นคือเรื่องไม่คาดคิดนะคะ คุณจะปลดล็อก The Devil นะ ที่มัน อู้ เห็นไหม The Sun สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้วจ้า อะไรที่มันมาจอดคุณอะ เนี่ย ห้าเหรียญ ห้าถ้วยอะ อะไรที่มันเบรกคุณแล้วดึงคุณกลับ ดึงคุณกลับ เธอทำไม่ได้หรอก เธอไม่มีค่าหรอก หรืออะไรเงี้ยค่ะ มันไม่จริงนะ คุณยังมีคนที่คอยผลักดันคุณไปข้างหน้า อาจจะเป็นเพื่อนจริงๆที่อยู่กับคุณน่ะ หรือเป็นเพื่อนทาง YouTube ก็ได้ ทางคลิปที่คุณดู หนังสือที่คุณอ่าน เป็นกัลยาณมิตรดีๆที่เขามาให้ความรู้กับเราอ่ะ เราต้องจะต้องสำนึกรู้คุณนะคะ คุณไม่ใช่ว่าไม่มีค่านะ คุณมีค่ามากด้วย แต่คุณรู้สึกแย่ เพราะว่าคุณทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ การทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ มันก็แค่เป็นเพราะว่าเราใช้วิธีการที่ผิดเองค่ะ ก็แค่ต้องเปลี่ยนวิธีการ อย่าไปยอมแพ้นะ The Sun ออกมาแล้ว ถ้าไม่ยอมแพ้ The Sun ก็มา ถ้ารู้สึกดีในวันที่อยู่รอบๆข้างคนไม่ดีได้อะ ฝึกที่จะรู้สึกดี ทั้งๆที่รอบข้างมันไม่ดีได้อะทุกคน โคตรเก่งเลย แต่มันต้องฝึกนะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า อะไรที่มันเป็นกิเลส อะไรที่มันเป็นความคิดเชิงลบอะ ทำอะไรก็ได้ ที่อยู่ในศีลในธรรมด้วยนะ เขาบอกแบบนั้น หรือหาความรู้ไปแก้มันนะคะ รวมถึงคุณจะก้าวไปข้างหน้า รวดเร็วด้วย คุณจะปลดล็อก ห้าเหรียญ ปลดล็อก The Devil แล้วกลายเป็น The Sun ประสบความสำเร็จในบางเรื่อง มีความสุขมากขึ้น มีเพื่อนที่ดี แน่นอนนะคะ มาดูเรื่องของการงานกันหน่อยค่ะ การงานคนราศีกรกฎเป็นอย่างไรคะ เนี่ย คนที่ทำงานทำให้คุณเครียดหรือเปล่าอ่ะ มีคนแอบส่องแอบมอง ทำไม่ดีไม่ร้ายลับๆล่อๆโห คุณอยู่ทำ คุณทำงานอะไร ถ้ามันไม่ไหวแล้วอ่ะ คุณต้องออกมานะคะทุกคน แล้วปล่อยให้โลกมันจัดการอ่ะ ถ้าคุณแบบไม่ไหวแล้วจริงๆ คือแบบฉันยอมจำนนละ ฉันออก แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงค่อยว่ากันน่ะ นั่นคือคุณกำลังเลือกตัวเองก่อนนะ ถ้ามันเครียดจะบ้าตายรายวันเนี่ย อยู่ก็เหมือนแบบใครจะมาแทงฉันวันไหนก็ไม่รู้เนี่ย แนะนำให้ อ่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่า safe zone คือฉันต้องหางานใหม่ก่อน แต่ถามว่าถ้าคุณหางานใหม่ แล้วคุณยังอยู่ในอะไรแบบนี้อยู่อ่ะ คุณไม่มีสติ อืม ไม่ใช่สิ คุณไม่มีสมาธิ คุณไม่มีจิตที่ปล่อยว่างอ่ะ ถามตรงๆว่าคุณจะหางานได้ไหม ถ้าคุณยังอยู่แบบ โอ้โห คนนั้นก็ toxic คนนี้แม่งก็ไม่ดี อันนั้นก็ไม่ดี เรื่องนี้ก็ไม่ดี อย่างเงี้ยทุกคน มันโฟกัสไปกับเรื่องราวลบๆที่อยู่ในชีวิตคุณไปแล้วอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้า อ่า บางคนมีเงินสำรองเลี้ยงชีพเนาะ ไปพักให้พลังงานของคุณมันโอเคก่อนอะ แล้วเดี๋ยวคุณก็หางานได้เองนะคะ อืม โห งานนี่คือดุเดือดมาก ไม่รู้ทำงานอะไรนะทุกคน ขอดูเรื่องความรักหน่อยค่ะ ใครก็ได้นะ อืม ความรักขึ้นมาแต่เรื่องเงิน คุณเปย์คนอื่นอยู่หรือเปล่าอ่ะ เอาเท่าที่คุณไหวนะคะ ไม่งั้นคุณจะทุกข์ในภายภาคหน้า คุณทำงาน เนี่ย ความรักของคุณเนี่ย มีแต่เรื่องเงินทั้งนั้นเลย คุณเปย์เขา อ่ะ ตาถามก่อนนะคะ การที่คุณจ่ายเงินให้กับเขาอะ เพราะว่า คุณจะรู้สึกว่ามันปลอดภัยแล้วเขาจะอยู่กับคุณใช่ไหม ถ้าคุณบอกว่าใช่ ไม่ว่าคุณจะคบกับใคร คุณก็ต้องเสียเงินให้กับเขาตลอด ถ้าคุณตอบว่าไม่ใช่ ฉัน มีให้เขา ก็ดีนะคะ แต่คุณจะมาทุกข์ทีหลังไหมนะ คุณอาจจะลองทบทวนดูก็ได้ค่ะว่า สิ่งเนี้ย ความรักเนี่ย ที่คุณทำอยู่อ่ะ คุณทุ่มเทให้กับเขา ทุ่มเทให้คุณไหม แล้วคุณทุกข์บ้างไหม หรือคุณแบบทุ่มเทให้กับเขาเยอะมากๆเลย แต่เขาอยู่ในจุดที่ได้รับจากคุณจนเคยชินอะ เดี๋ยวพอวันหนึ่งคุณไม่ให้เขาอะ เป็นเรื่องนะทุกคน แต่ถ้าคุณบอกว่า เออ โอเคคุณตา ก็ ก็พยายามให้เขาตลอดเลยค่ะ ก็พยายามตามใจเขาตลอดเลย บางทีคนคนนี้ถ้าคุณตามใจเขาเยอะๆอะ เขาจะชินใช่ไหม ฝึกไม่ตามใจเขาบ้างนะคะ ไม่รู้สิทำไมตาถึงพูดแบบนั้น เขาจะได้ไม่ทำให้คุณทุกข์ไง อืม ขอดูเรื่องเงินหน่อย เงินคนราศีกรกฎจ้ะ <laughs> คุณเอาเงินมาให้คนที่คุณรักน่ะ แล้วคุณก็มาโทษตัวเองไหม อีกแล้วเหรอ อย่างเงี้ย เงินคุณเสียไปกับคนรักนะคะ คุณเท่านั้นและคุณเท่านั้นที่จะต้องควบคุม ค่าใช้จ่ายตัวเอง ควบคุมการเลือกของตัวเอง ยืนยันสิทธิ์ของตัวเองอะ ถ้าเวลาเนี้ยยอมใครจนมากเกินไปอะ คุณต้องจ่ายให้กับตัวเองบ้างนะ เฮ้ย ฉันก็มีเงินนะ แต่ไม่ใช่แบบเงินออกก็โอนให้เขา เงินออกก็โอนให้เขาอะไรอย่างเงี้ย คุณจะแบบ มันมีความรู้สึกต่อต้านในใจเกิดขึ้นมาตอนเนี้ยว่า เฮ้ย ทำไมฉันต้องให้ ทำไมฉันต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีนะตอนนี้ไม่รู้คุณมองเห็นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนะคะ เป็น temperance น่ะ คำว่า temperance คือ ชัดก่อน ให้เท่าไหร่ ไม่ให้เท่าไหร่ ตั้งธงก่อน เชื่อมั่นก่อน ฝึกปฏิเสธ ไม่ตามใจแล้วนะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ โอ้เนี่ยสอดคล้องกันสุดๆเลย ขอดูไพ่บทสรุปค่ะ เรียนรู้ที่จะให้ เรียนรู้ที่จะรับ อะไรไม่มั่นใจ กลับไปหาตัวเอง ไปถามตัวเองว่า เออ เขาเรียกว่าการให้เกียรติตัวเองอะค่ะ เช่น มีเพื่อนชวนไปกินข้าว แล้วก็แบบหมูกระทะอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณเพิ่งไปกินมาเมื่อวาน คุณก็แค่บอกว่า เฮ้ย เปลี่ยนเป็นวันอื่นนะ วันนี้ไม่สะดวกอะ เพิ่งไปกินมาเมื่อวานเอง แต่ก็จะมีคนอีกจำพวกนึงที่แบบเกรงใจเขา อืม คุณเป็นแบบไหน บทสรุปก็คือว่า ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่รู้สึกดี รู้สึกสงบ คุณต้องเป็นคนที่รู้สึกดีและรู้สึกสงบตั้งแต่ตอนนี้เลย คุณให้หรือคุณจ่ายเวลาไปกับอะไร ให้คุณเห็นด้วยนะคะ อืม แล้วคุณจะเห็น พอคุณเห็นน่ะ คุณจะจัด priority ของชีวิตคุณใหม่ได้นะคะ ขอดูคำแนะนำหน่อยได้ไหมจ๊ะ คุณน่ะเป็นเหมือนดาวอะ คุณเป็นสิ่งที่มีค่า คุณเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ามาก แต่มีใครบางคนที่ชอบ drop แสงคุณตลอดเลย หรือไม่ว่าคุณไปอยู่บริษัทไหนอะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีค่า หรือแบบทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เก่งเรื่องนี้เรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอยู่ในจุดที่มันไม่ใช่ของคุณเสมอ แล้วตาก็รู้สึกว่าเห็นคุณค่าของตัวเองเยอะๆนะคะ รักตัวเองเยอะๆหน่อย แล้วพอคุณเห็นคุณค่าของตัวเองอะ คุณจะไม่สนใจ The Devil ที่มันเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะเป็นใครอะ รวมถึงคำพูดลบๆของตัวเองด้วย คุณจะเตะมันกระเด็นหมดแหละ แต่เราต้องเห็นก่อนว่าเรามีศักยภาพ เรามีค่า เราเวลาใครมาเจอฉันอะ เธอโชคดีนะ ไม่ใช่ฉันโชคดีที่เจอเธอ แต่เธอโชคดีที่เจอฉัน คุณต้องเป็นแบบนี้ให้ได้ก่อนนะคะ แล้วชีวิตของคุณจะง่ายขึ้น อืม จบด้วยไพ่ออราเคิลค่ะ เจอ Devil มันมาเพื่อให้คุณก้าวข้ามค่ะ โห สุดยอดเลยอะ คุณเจอมาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะก้าวข้ามได้ แต่แค่ต้องสับสนวุ่นวายใจหน่อยนิดนึง แต่คุณจะแข็งแกร่งขึ้น แล้วคุณก็จะคืบหน้าไปเรื่อยๆ ด้วยเราจะมีเงินเยอะขึ้นก็ต่อเมื่อการเป็นของเรา หรือศักยภาพความรู้ในตัวเราที่มีนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะเก่งเรื่องของการที่มีจิตที่แข็งแกร่งขึ้นได้ หรือมีชีวิตที่คืบหน้าขึ้นได้ด้วยการพัฒนาจิตอ่ะ คุณต้องฝึกเหมือนกัน คุณไม่ได้เก่งงานนี้มันตั้งแต่แรก คุณเรียน คุณทบทวน คุณลอง คุณเรียนรู้ถูกไหม การพัฒนาจิตอะ ถ้าคุณเข้ามาทางสายเนี้ย คุณไม่มีวันลงเหวอะ คุณมีแต่ค่อยๆไปอะค่ะ มีแต่ไปข้างหน้านะ ชัวร์ค่ะ แล้วนี่คือเรื่องราวของคนราศีกรกฎค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ Healing Heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Messagetarotbyta ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ